ตอนค่า status และพลังอันมหาศาลรอคุณอยู่ สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย MRSilver นะฮะ ใน part นี้ผมก็จะพูดถึง status และค่าพลังมันมาจากไหนเยอะนะครับ ในโปเกมอนเลเวลน้อยๆ อย่างนี้นะฮะ อ่า ให้ดูเคียวลุมเคียวริมเคียวลุมเลย <laughs> อ่าเคียวริมเลเวลนะครับ ค่าพลังจะอยู่แสนหก ถามว่ามาจากไหนหนึ่งนะฮะ มาจาก กิลเทคโนโลยีนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าอัพเต็มแล้วจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสูงสุด ยี่สิบ ยี่สิบ เวลนะครับ เลเวล ยี่สิบ ถ้าถามว่าจะอัพอะไรก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นที่เล่นไปสักพักแล้วนะครับ อัพ speed ให้เต็มก่อนอย่างแรกนะครับ ต่อมานะฮะ จะอัพเป็นสาย damage ของตัวที่เพื่อนๆเล่นนะฮะ อย่างลิซาดอนเป็นสาย Spec Attack จะเป็น Spec Attack นะครับ โอเค แล้วก็อัพเป็นเลือดนะครับ สามอันนี้เสร็จ อันนี้ speed อันนี้ Spec แล้วก็เลือด ที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะฮะ ในการอัพ จริงๆอัพให้บวก เอ้ย ให้เลเวลห้าไปก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนสงสัยนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเลเวลกิลนะครับ จะมีเฉพาะหัวหน้ากิลเท่านั้น ไม่มีผลในการบวก status ใดๆเลย ข้อที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ โอเค อัลบั้มภาพ เพื่อนๆสงสัยกันไหมฮะ แผนภาพมันคืออะไร แล้วมันทำอะไรได้นะฮะ ก็คือโปเกมอนที่เรามีตัวนั้นๆนะครับ อย่างจูไคเพิ่ม status จูไคร่าง Mega นะฮะ จะเพิ่ม status speed หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้ ไอ ดี นี้นะฮะ มีโปเกมอนสะสมอยู่แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ สะสมในที่นี้ไม่จำเป็นที่จะอยู่ในโกดังอย่างเดียวก็ได้นะฮะ อย่างอันนี้เห็นไหมโปเกมอน ณ ตอนนี้มีอยู่แค่ แปดสิบห้า ตัวเอง ทับร้อย แต่นี่คือเป็นโปเกมอนที่เรามีเคยมีนะครับ หรือมีอยู่ก็ได้ จะบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับจูไค เห็นไหมฮะ เดนริวจะบวก Spec นะครับ Attack จะพูดถึงก่อนเลยแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆเล่นสาย Spec ให้ทำเป็นพวกตัวอย่างนี้นะฮะ จะใช้ speed ก่อนก็ได้ หรือ Spec ก่อนก็ได้นะฮะ อ่า โปเกมอนพวกนี้มีจับหมดนะครับเนี่ย ระดับทั่วไป แต่ยกเว้นคอยคิงนะครับ แล้วก็เกลาดอสแดง เกลาดอสฟ้านี่ต้องเติมตังเอาเท่านั้นนะ กิงก้า ถ้ากลายร่างแล้ววิวัฒนาการถึงร่างสามนะครับ จะบวกเลือดเห็นไหม ถ้าร่างแรกจับมาได้จะบวก ศูนย์จุดสอง ร่างสองจะบวก ศูนย์จุดสาม แต่ละตัวให้ค่า status ไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้ คือถ้าเพื่อนๆเล่นไปสักพักของเหลือของกลายร่างหาจากไหน หาจากร้านค้าเลยครับ อาจจะเป็นใบพวกอย่างนี้นะฮะ แต่เป็นสีฟ้าสีเขียวซื้อไว้ได้เลย ซื้อไว้ดึงไว้ได้เลย จะรีประมาณช่วง อืม กี่โมงอ่ะ สามทุ่ม เก้าโมงเช้า เที่ยง หกโมงเย็น น่าจะรีสี่รอบ สามสี่รอบเนี่ยแหละครับ อ่า อันนั้นเป็นข้อสองแล้วกันกับแผนภาพ เราไปที่ข้อสามนะครับ มาจากไหน มาจากยิม ยิมเพื่อนๆต้องเลเวลห้าสิบก่อนนะครับ นี่นะฮะ ท้าทายยิม skill ยิม กดเข้าไปได้เลยนะฮะ skill ยิมมีผลอะไร และมีผลยังไงนะครับ ถ้าเราอัพเลเวลยิมขาวจะบวกเลือดนะฮะ แบบนี้ ยิ่งเลเวลสูงก็จะให้ค่า status ที่มากขึ้นนะครับ ถ้าอัพอันไหนมันจะได้ค่า status สูงสุดก็ต้องเป็นเลือดนะฮะ โอเค แล้วสายที่ต้องอัพก่อนนะครับ จะพูดถึงสายที่ต้องอัพก่อนเลยแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆเล่นโปเกมอน Spec หรือ Attack ก็แล้วแต่นะฮะ เราต้องอัพ speed ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะเกมนี้ขึ้นอยู่กับ speed การออกก่อนนะครับ ถ้าเรา speed น้อย เราได้ออกช้า เราก็จะมีสิทธิ์แพ้เยอะนะฮะ อ่า แล้วถ้าเรา speed เต็มแล้ว อืม เสริมอีกนิดนึงนะครับ การจะอัพ speed ไปเลย ต้องเปิดยิมให้ครบก่อน ไม่ต้องเปิดยิมให้ครบก่อน เพื่อเราจะใส่คอนะฮะ คอ คอคืออะไร ตายิมนะครับ เราไปดูกันเลย ตายิมนะฮะ ตายิมบวกอะไร ตายิมจะแยกเป็นกี่ประเภทอ่ะ หกประเภทนะครับ พลังชีวิต พลังป้องกันนะฮะ มีบอกอยู่ เพิ่ม status พลังชีวิต พลังป้องกัน อ่า เพิ่ม damage Spec นะครับ เพิ่มเลือด อ่า เพิ่มเลือดมันเพิ่มไปแล้วเนี่ย พลังชีวิตนะ นั่นแหละ อ่า รองเท้านะฮะ speed รองเท้าก็คือ speed ประมาณนี้อยู่ข้างล่าง เพิ่ม status นะฮะ โอเค status รวมมาจากอันนี้นะ ตายิมหลักคือเป็นหน่วยนะฮะ ตายิมหลักคือเป็นหน่วย ที่เราอัพไปอย่าง Spec อ่า ยิมเลเวลแปดสิบห้านะครับ จะบวก Spec เท่านี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แต่คอ ลองเข้าไปใจกลางดู คอหรือตายิมนะครับ ทุกๆสิบเวลจะเปิดคอยิมนะครับ หนึ่งอัน ยิมนั้นๆจะจำกัดเลยนะครับว่าเราต้องใส่อะไรเข้าไปนะฮะ ถามว่าสีส้มหามาจากไหน ก็หามาจากกล่องในที่นี้นะฮะ อันนี้ใช้เวลาหามาพอสมควรและใช้ดวงด้วยนะครับ ค่าความสำเร็จนะครับ ก็คือความไวนะฮะ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน บวกไวสิบเปอร์ บวกสเปคยี่สิบสองเปอร์ บวกเป็นหน่วย แล้วก็คอจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ผลของคอ skill โอเค ประมาณนี้ โดยรวมแล้วบวกไวห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกลบยังไง ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ว่าเขาตีเป็นหน่วยยังไง เหมือนกัน โอเค สามก็คือยิม สี่ ประวัติการผจญภัยนะครับ อันนี้เพิ่งมาตอน patch ศูนย์จุดเก้า นะ patch ศูนย์จุดแปด ที่เพื่อนๆ ถ้าใครเล่นยุคแรกๆจะไม่มีนะฮะ อ่า จะบวกเห็นไหมฮะ บวกเยอะมาก ตอนนี้ณตอนนี้เลเวลเจ็ดร้อยสิบเก้านะครับ จะบวกเลือดประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะฮะ speed อีกร้อยกว่า Spec กับ Attack อีก ห้าพัน นะครับ Defense อีก สามพันหกร้อย ก็ถือว่าเยอะนะฮะ สำหรับการหาหิน ผมว่าผมเคยทำไปแล้วนะ ก็ลองดูดูคลิปก่อนๆหรือ ไม่ต้องดูก็ได้เพื่อนๆกดรับไปเลยนะฮะ ก็มันมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราได้โปเกโปเกมอนตัวนี้ จะได้หินพลังเท่านี้ ส่วนการหาหินอันนี้เราก็ต้องมีทีม ในการหาอยู่แล้วนะฮะ ไหนว่าทีมผจญภัยนะครับนี่หาตรงนี้ ใช้จะใช้เพชรเพชรลีก็ได้ หรือไม่ใช้เพชรลีก็ได้นะครับ รอเวลาเอาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ ยี่สิบเก้า นาทีเนี่ยแหละ ก็แต่เราต้องมีโปเกมอนเยอะพอสมควร อ่าสี่ ห้ามีไหม อย่างที่ห้านะครับก็คือตานั่นเองนะฮะ ผิดกดผิด ตาจะบวก ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตาอย่างอันนี้นะครับ skill ของตาเลยก็คือขว้างและลดความเสียหายของ Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโปเกมอนนั้นไม่ไม่มี buff ต้านนะ ต้านนะ โอเค ก็จะบวก Attack เป็นก็เป็นตา damage เลยนะฮะ มีเลือด มีหลบ มีคิ ทุกอย่าง และถ้าตาคุ้มกันนะครับ ก็จะเป็น อ่า มี speed ก็จะดีกว่าหน่อยใน ผมจะมาพูดใน part หน้าแล้วกัน และจากไหนอีก จากสัตว์ขี่นะฮะ จะบวกเหมือนกัน แต่ต้องบวกในลานประลอง พี พี ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะไขข้อสงสัยสำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่เพิ่งเล่นหรืออยากเล่นนะครับ ไม่มากก็น้อยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม see you again see you again นะครับผม